มันน่าจะยัง
รอบรอบเดียวก็ได้หรอกแม่
งูปวดท้อง
รอบเดียวก็ได้หรอกครับให้น้องน้องเขาซ้อม
ไป อ่าบล็อกบล็อกแรกอันนี้บล็อกบล็อกต่อไปบล็อกที่สอง
หน้าเวทีตอนนี้พี่น้องมาเยอะแล้วนะครับผมคนเยอะแล้วครับอยู่หน้าเวที น้องๆกำลัง blocking blocking ใหม่ครับ บ่มีฝนเด้อพี่น้อง
บล็อก
อยู่หน้างานไม่มีฝนครับ
บล็อกแทนลงมาแทนเลยเด้อ แถวสี่ ลงมาแทนเลย
ขอบคุณนะครับ
อันนี้มีปัญหาไหม
วันนี้ใครยังไม่เข้ากลุ่มซื้อแบบเป็นรอบก็ได้นะครับไม่ต้องซื้อเหมาก็ได้หรือถ้าอยากสะดวกให้ดีก็คือ
บล็อกนี้มีปัญหาไหม ฮะ มีปัญหาไหมบล็อกนี้
เหมาเลย
ไม่ข้างบนอ่ะ
เหมา เหมาสามร้อยสี่สิบห้าบาทดูได้ทั้งเดือนครับหรือว่าซื้อเฉพาะรอบนี้ก็
มีปัญหาไหมอันนี้ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
หนึ่งร้อย
ต่อไป
สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบเก้า เมืองมีน้องบรรยากาศหนางานครับ อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเจ้าภาพใจดีมากวันนี้จ้างสองวงมาปะทะกันนะครับทั้งใจเกินร้อยแล้วก็วง
บล็อกต่อไปบล็อกนี้
แอนอรดีมาแบบเต็มวง
ไปบล็อกต่อไป อันนี้คนแค่ออกหรือยัง ยัง ออกแล้วใช่ไหมอ๋อฝ่ายคนแก้หายไปก่อนเดี๋ยวดูบล็อกที่เหลือ
กดลิงก์ตรงที่ปักหมุดได้เลยครับผม
มันต้องมันทบมันพอดีนะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยวันนี้มีนักร้องใหม่ด้วยนะครับ
อะไร
วันนี้มีนักร้องใหม่
ไม่รู้ งูอะไร
ของวงแอน ทุกคนหลายคนสงสัยหลายคน อยากฟังเสียงหลายคนอยากรู้ว่าใครหลายคนอยากรู้ว่าทำไม
อ่าแล้วปกติออกไหม
เข้ากลุ่มครับ
ออกก็ก็ออกมาเหมือนปกติทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติ
เข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม ตกใจหมด
ก็ถามอยู่ว่าออกตั้งแต่แรกไหม
ครับ
เข้าใจไหม
สวัสดีครับ
ก็คือออกทำทุกอย่างปกติแค่มาดูว่าเมื่อกี้ จะบอกเฉยๆว่ามันต้องเต้นไม่ต้องสรุปแล้วเข้าใจไหม แล้วมันขาดคนนึงใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว แอนเข้าห้องน้ำก่อน ให้เพิ่นมาไล่ต่อเดี๋ยวผมจะได้พา ลูกน้องไปสวดมนต์ไหว้พระ เชื่อมต่อช้าซื้อแล้วค่ะขอบคุณครับ เข้ากลุ่มครับแม่ แม่ T T T Y R Love Family เข้ากลุ่มครับ บายบายภาพมื้อนี้เขาขายของบ่ไม่มีเอาอันไม่ไม่ให้ผมเบาเนี่ยเอารายละเอียดเจ้าภาพไม่ให้ผมน้ำเนี่ยเด้อ เมาแล้วค่ะขอบพระคุณครับผม เอาแล้ว งานคู่ต้อนรับลมหนาวหนาวงานแรกงานคู่งานแรกเลย คอมเมนต์มันไม่เลื่อนนะครับมันต้องดูที่หน้าอีกหน้าจอหนึ่งอ๋อเห็นแล้วโอเค เข้ากลุ่มไปดูค่ะครับผมมาเลยมาเลยมาเลย ตอนนี้ยังทันนะครับตอนนี้ยังทันมีเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงแต่ว่าใครที่กดไปตอนนี้รอสักหน่อยนะฮะรอแป๊บหนึ่งครับผม รอแป๊บหนึ่ง เพราะมากขอบคุณครับ สองพันสี่ร้อย คน ตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณ สามพัน คนนี่นะครับ สามพัน คนแหละอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวผมดูก่อน ประมาณ สามพัน คนนี่แหละนะฮะ เขาไปจกตากันเด้ออยู่ในกลุ่มหลายคำถามเหลือเกิน ก็เป็นคำถามที่ มีคำตอบครับไม่ใช่คำถามที่ไม่มีคำตอบอ๋อ สองพันห้าร้อย คนอยู่ในกลุ่ม ครับเหมาก็ได้ไม่เหมาก็ได้นะครับแม่ เหมาก็ได้ไม่เหมาก็ได้พี่ๆบ้าน เอ บี ขายบัตรช่วยกันนะครับ ถ้าใครซื้อเฉพาะรอบนี้ก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแต่ถ้าใครเหมาก็สามร้อยสี่สิบห้าบาทครับผม ส่งสลิปไปเลย ตอนนี้ยังทันอยู่ครับส่งสลิปไปเลยเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มครับ รอในกลุ่มแล้วเล่นที่บ้านเลยอยากไปหน้าเวทีเสียดาย เล่นที่บ้านเลยอยากไปหน้าเวทีมากเสียดายจังอ๋อแต่เข้ากลุ่มแล้วใช่ไหมครับดูในกลุ่มก็สนุกเหมือนกันครับ มีพี่แอนมาใช่ไหมเอาแต่ยังว่าวงอรดีแบนครับใจเกินร้อยสองวงปะทะกัน คำถามนี้มันเกิดขึ้นได้จังไหนเนี่ย คำถามนี้มันเกิดขึ้นได้จังไหน มันมันไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนมันถึงเกิดคำถามแบบนี้ขึ้นคือแอนอรดีใจเกินร้อยปะทะกันวันนี้ครับ ครับท่านที่เคารพครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับขนาดแอนมานี่ยังมีคำถามว่าแอนมาไหมนี่แม่แล้วคิดเบิ่งว่ามือที่แอนบ่อยู่เนี่ยต้องต้องเฮาต้องรองรับกับคำถามนี้ซ้ำใด เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิมีน้องเพชรน้องพลอยมาไหมได้ป่ะนี่คำถามต่อไปเนี่ย เออเพราะแต่ว่าแอนมาแล้วนี่ก็สิน้องเพชรน้องพลอยมาไหมยังสิเด้ มามา มากดลิงก์ที่ปักหมุดในกลุ่ม บ้านป่าตองตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับเชิญครับแม่สมจิตมาได้ใช่ไหมครับมาครับผมเจอกันหน้าเวที ทางเทียเขาตอบไปตรงๆนั่นเสียก็อย่า อย่าน้อยเด้อบางเทือน่ะ บ่ให้น้อยเด้อถามถามได้อยู่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโหลทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สวัสดีครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำรุ่มสมัยหมอลำใจเกินร้อยครับ ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามวันนี้กับคอนเสิร์ตพิเศษนะครับ วงดนตรีอรดีแบนด์แอนอรดีปะทะหมอลำใจเกินร้อย มาแบบเต็มวงทั้งสองวงครับกับงานฉลององค์มหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านคุณพ่อบุญมีคุณแม่อ่อนจันพิรมนะครับซึ่งกองบุญของเฮาตั้งณบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่หนึ่งบ้านป่าตองตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับขอกราบขอบบุญขอบคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านนะครับซึ่งนำโดยท่านอรุณจันพิรมคุณกัญญาวีจันพิรมครับคุณสังวาสจันพิรมคุณกัมปนาทกันพิรมคุณมนูจันพิรมคุณบุญยงจันพิรมคุณอัญชุกรจันพิรมพร้อมด้วยบุตรธิดาญาติพี่น้องทุกทุกท่านในตระกูลจันพิรมตลอดทอดพี่น้องชาวบ้านป่าตองพี่น้องหมู่ที่หนึ่งของเฮาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับได้ให้โอกาสให้ความเชื่อใจไว้วางใจกับชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยได้มาประดับเกียรติมาสมโภชในงานสำคัญของทางด้านคณะเจ้าภาพมือนี้ครับขอให้เป็นผลสำเร็จทุกประการพอบุญมีคุณแม่ออนจันพิรมมือนี้ได้มา รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับเพียรทางคณะเจ้าภาพลูกหลานในสร้างน้ำกระทำบุญเฮ็ดบุญใหญ่หานะครับชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยก็ขออนุโมทนาบุญในเทื่อนี้นะครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สถานล้านเพื่อนล้านบุญพี่น้องจากไกลจากไกลมาตุ่มมาโฮมมื้อนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับพี่น้องชาวบัวใหญ่พี่น้องนครราชสีมามื้อนี้เป็นคอนเสิร์ตพิเศษการแสดงเง่านะฮะอาจสิเง่าไปฮอดกุหลาบหกโมงเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเพราะว่ามาสองวงแอนอรดีโชว์เต็มเต็มสองชั่วโมงนะครับปกติขันกับเฉพาะวงใหญ่ของเฮานี่สามทุ่มฮอดสอดแจ้งนะครับเล่นทำการแสดงทั้งหมดแปดชั่วโมงในรูปแบบวงใหญ่ลำเลืองนครนครขอนแก่นแต่คุณแอนอรดีมาเมื่อนี้ขนเอาวงของตัวเองมาพร้อมนะครับนักดนตรีเต็มวงอรดีแบนด์แดนซ์แดนเซอร์ของทีมงานอรดีแบนด์มาเองเลยทั้งเจ้าภาพเป็นใจใหญ่ใจกว้างศรัทธาหลายนะฮะถือว่าเป็นบุญหลายสายยาวบุญหอดจอดถึงลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มากกราบรับใส่พี่น้องในงานอันสำคัญของในเจ้าภาพตรงนี้ครับ กราบขอบพระคุณยังคณะผู้นำชุมชนนะครับพี่น้องชาว
เมาจ้าเมา
บ้านป่าตองนะครับคณะผู้นำชุมชนทุกกรรมทุกฝ่ายนะครับที่อำนวยความสะดวกและดูแลลูกหลานอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาหอดมาถึงคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ท้องที่ท้องถิ่นทุกทุกท่านนะครับและก็ขอกราบขอบคุณท่านพ่อบ้านประธานเมืองพี่น้องบ้านป่าตองทุกครอบครัวน้ำเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาเพิ่งบุญบารมีของพี่ของน้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมมื้อนี้สอดแจ้งจังค่อยเมื่อครับ
ใช่ขยันมาก กด กดตรงลิงก์ ตรงรูปพี่บอยข้างล่างเลยนะคะ
ขอบพระคุณยามองเสียงเกียวอิ้วนะครับให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการขอบพระคุณปุ๋ยตรากระต่ายคู่เกษตรกรไทยปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพนะครับคู่กับเกษตรกรไทยมายาวนานนั่นก็คือปุ๋ยตรากระต่ายที่ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับและก็ขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยสายวันนี้มีมาฝากด้วยนะครับใครที่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะเพลงพอไหมคะ หนูทำไว้นานมากค่ะเพลงนี้ รอชมกลุ่มปิดขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วคนในกลุ่มเท่าไหร่แล้ว
ผมขาดหลุดร่วงหนังศีรษะผดผื่นคันรังแคนะครับไปรับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยสายอยู่หน้าเวทีได้เลยพี่น้องเด้อไปตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยาสีฟันสูตรฟลูออไรด์ขจัดคราบชากาแฟโรคเหงือกนะครับรักษาโรคเหงือกและรากฟันผู้ใดมีปัญหาปวดฟันแปรงฟันไม่สะอาดมีกลิ่นปากไปรับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยสายยาสีฟันสูตร ฟลูออไรด์ได้เลยนะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำทรีทเมนต์บำรุงผมครีมอาบน้ำสูตรออร์แกนิก moisturizing shower gel ออร์แกนิกจากปุริสายนะครับอาจสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณพี่น้องสามารถนะครับไปรับได้หนาเวทีมือนี้มีมาฝากพี่น้องในราคาเป็นกันเองนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับแชมพูของเราน่าจะเหลืออยู่สิบขวดสุดท้ายนะครับสำหรับแชมพูออร์แกนิกนะสามทุ่มโดยประมาณครับในช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับทั้งคณะกรรมการมาเปิดงานเจ้าภาพมาในส่วนของพิธีการเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งการแสดงสดๆด้านหน้าเวทีครับ สงสัยน้องสิมาเบาน้ำบอก
แมน สิไหล
ก็